ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาทดสอบบินกับ Walkera วี สี่ห้าศูนย์ นะครับผม นะ Walkera วี สี่ห้าศูนย์ ใส่ไจโร เอช วัน นะครับผม นะ เห็นไหมครับ ทดสอบบินกันนะครับผมก็สวิตช์ตัวบน normal จะขึ้นไฟสีน้ำเงินแบบนั้นนะเอาไว้ตรงกลางก็คือให้เป็นไฟสีเขียวๆนะครับผมสีเขียวๆถ้ายังไม่เขียวรอประมาณไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับผม ก็ต้องรอให้ไฟสีเขียวเท่านั้นถึงจะบินได้ตัวนี้ start start มอเตอร์สวิตช์ D เนี่ยครับสตาร์ทมอเตอร์สวิตช์ A ก็คือบินอัตโนมัติเป็นเลขแปด นะครับผมเป็นไฟเขียวแล้วนะครับไฟเขียวเราก็ไปกันได้
ทำไมอ่ะ
arm arm start หนึ่ง สอง สาม สี่คันเร่งไว้ตรงกลางนะครับผมแล้วก็สับสวิตช์ตัว D รอสักครู่มันจะค่อยๆหมุน เอาหมุนสิลูกอ่านึกว่าจะไม่หมุนซะละ <laughs> เป็น soft start นะครับผมกับ speed วี สี่ หกสิบ แอมป์นะครับผม Hobbywing Platinum นะ นะครับผม ก็ สุดเสียงแล้วเนี่ยเร่งขึ้นไปหนึ่งขีดนะครับ สูงพอใจแล้วก็เอาคันเร่งไว้ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับผม Walkera วี สี่ห้าศูนย์ นะครับผมกับ Gyro เอช วัน มันสุดยอดมากนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นฮอรุ่น ระบบเก่าๆแล้วก็มาอัปเกรดให้เป็นระบบใหม่ๆเล่นง่ายๆได้ นะครับผม เห็นไหมครับ เป็นการหันหางนะฮะ เอียงขวาออกไปก็สติ๊กขวามือครับ เห็นไหมครับ ปล่อยมือครับ ซ้ายก็เข้ามา ตัวนี้ก็เดินไปข้างหน้านะฮะเดินไปข้างหน้า
เดิน
เดินเออ นะครับผม ที่เห็นมีอาการยุกยิกยุกยิกยุกยิกก็เจอลมนะครับผมเจอลมนะฮะก็เป็นเรื่องปกติของเฮลิคอปเตอร์ ถ้าไม่ใส่ เอช วัน เราก็ต้อง control เองอยู่แล้วอ๋อคันคัน
คัน
ใครคันไหน
เออพอแล้ว
อ๋อ
ยืนตรงหญ้ามันคัน
อ๋อเดี๋ยวบินเดินทางให้ชมดีกว่า เดินหน้า เอียงซ้ายหันหางซ้าย เดินหน้าเอียงซ้ายหันหาง นะครับผม จะมากจะน้อยก็อยู่ที่น้ำหนักมือ คล้ายๆขับรถนะครับผม สไตล์ก็คล้ายๆขับรถเลี้ยวมากเลี้ยวน้อยนะ นะฮะอันนี้แบบสอนกับมือใหม่เลยนะฮะบางท่านบินเดินทางไม่เป็นนะครับผม ดูนะฮะเดินหน้าเนี่ยเดินหน้าผมก็ใช้แค่นี้เองเนี่ยเราถอยกลับมานะเอียงผมก็ใช้แค่นี้ น้อยมากนะเอียงในการเอียงหันหางก็
โอ้ดูลม
ประมาณนี้ คือทั้งหมดเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าเราเราจะเพิ่มจะเติม ให้มันพอดีแค่นั้นเองนะฮะ หันหางให้พอดี เอียงให้พอดี แล้วเดินหน้าให้พอดี ให้ทุกอย่างมันแมทชิ่งกันนะฮะ มันก็จะบินเดินทางเป็นวงกลม นะครับ เห็นไหมครับ อ่า เดินหน้าไม่พอแล้วก็เติม เอาหาง หางไม่ทัน หางเลี้ยวไม่ทัน เรา เราก็กดเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย กดเยอะกว่าเดิมอีกหน่อยนึง ถ้ากดเยอะไปมันก็จะสะบัดอย่างนี้ เห็นไหมครับ นี่ นะครับ ไปเลยครับ นี่ แอน Walkera V สี่ห้าศูนย์ นะครับผม ปั๊บ หลงปล่อยมือ เดี๋ยวมาอย่างนี้มาอย่างนี้ swash plate ชุด rotor head ของเดิมเขาหมดเลยนะครับ บิน auto เลขแปด ปฏิบัติ นี่มีปฏิบัติด้วย <laughs> นะครับผมบินอัตโนมัตินะ รู้สึกว่าจะบินสวยกว่าที่เราบินอีกนะเนี่ย ฟ้าเริ่มมืดแล้วนะครับผมกับ V สี่ห้าศูนย์ มาแล้ว servo กันหางก็ของเดิมเขานะครับผมของเดิมเขาเลย โอ้ แบตรีโมท ที เอ็กซ์ แบตจะหมดแล้ว ขอเอาเครื่องลงนะฮะ อ่า มามามาลูกมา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 เดี๋ยวรีโมทดับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ดับเครื่องนะครับผม ตอนเอาลงก็ลงแค่ขีดเดียวนะฮะ เครื่องก็จะค่อยหย่อนถึงพื้น พอถึงพื้นก็หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ดับเครื่อง นะครับผมแค่นั้นเอง แล้วเราก็ไปดึงแบตที่ลำออกปิดสวิตช์รีโมทกลับบ้านนอน โอเคไหมครับ โอเคไหม
อืม
ไม่โอเคอ่ะทำไมอ่ะ ได้บินแค่ก้อนเดียวใช่ไหม
อืม
ครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะครับผมบินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานราคาเบาๆนะฮะ รับอัปเกรดฮอเก่าๆอ่าเป็นบางรุ่นนะฮะ บางรุ่นที่ว่ามันยังอัพได้นะ บางรุ่นก็ ไม่ไหวนะฮะ ก็จะหมดเยอะเกินไปไม่คุ้มนะครับผม
หน้าไม่หล่อเลยโฟกัสเจ้ากล้องไม่โฟกัส
อ่า
<laughs>
ไม่เป็นไรช่างมัน นะ กับ V สี่ห้าศูนย์ นะครับผม พี่ๆลูกค้าท่านใดที่มีสนใจอยากจะอัพ ให้เล่นได้แบบนี้ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ กับสมบูรณ์เพ็งศรี Rc ปากช่อง ติดต่อทาง Facebook นะฮะทักแชทกันเข้ามาได้เลย ทาง ไลน์ ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สอง แปด หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง สอบถามกันได้นะครับผมนะฮะ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ กับสมบูรณ์เพ็งศรีนะฮะ ก็ ฝากกดติดตามนะฮะ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ